สวัสดีค่ะทุกคนเรามาอยู่ในเกม หนีเรือในอ๊อบบี้ไปกันเลยค่ะ นี่ มันชอบบัก ค้างเอาค่ะ จะซูมไปอีกเอาซูมไปอีก ฮัลโหล ฮัลโหล เขาไปขึ้นเรือ ยินดีต้อนรับเข้าสู่อู่เรือ คิดว่า จอเราบั๊กที่ไหนได้มัน มีเรื่องราวอยู่ ว่าโอ้ไม่ถูกขังอยู่ในเรือ ต้องหลบหนีเอาตาย ตอนนี้ เจ้าหน้าที่โหดร้ายมาก เฮ้ยเขาขี่เรือไปแล้วหน่อย จริงด้วยเขาขี่เรือไปแล้ว เพื่อนขี่เรือไป ตรงไหนไม่รู้ไปที่ไหน เราจะไปขี่เรือเหมือนกัน เดี๋ยว เรากระโดด ข้ามอันนี้ก่อน มีสาลายด้วยตรงนี้ แล้วก็เขาบอกว่า กด เรือจะออกเดินทาง ไปได้ไปด้วยเพื่อนไปด้วย นี่เราไปถึงฝั่ง อันดามันหรือว่าไปที่เกาะ ไหนอะ เราจะไปเที่ยวที่ไหนในเกาะอันดามัน นี่ เพื่อนไปไหนแล้วอะ เพื่อนหายไปแล้วเหรอ แสดงว่าเราอยู่ในเรือคนเดียวนะ กระโดดที่นี่อ้าวตาย เดี๋ยวเอาใหม่ 8เพื่อนกำลังขี่อยู่ เดี๋ยวต้องรอ สักพัก ต้องกระโดดที่เกาะตรงนั้น เรือกำลังจะมา กระโดด เอ้ยตกน้ำ เดี๋ยวต้องรออีกรอบ ตัวโชคดีเขาว่า ไปได้หนึ่งคนเหรอ ต้อง แล้วก็ ออกเดินทางได้ ออกเดินทางแล้วออกแล้ว มันก็ต้อง กระโดด นะ กระโดดลงเรือ ไม่รู้เรือไปไหนนะเรือนี่ เขาให้ไปเกาะฝั่งนั้น นี่ เฮ้ยตกน้ำตกน้ำ ไม่มีใครใช่ไหม แล้วอ๋อมีเพื่อน เดี๋ยว ถ้าเราลงไปว่ายน้ำมัน น่าจะไม่ได้ เดี๋ยวตุย เราต้องขี่เรือไป คราวนี้น่าจะไม่ตกแล้ว เรือจะไปทางซ้ายก่อน ก่อนจะมาทางขวา ขึ้นแพตรงนี้ กระโดด โดด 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 ตาย ตาย ดีมันเซฟไว้แล้ว โอเค เรามาถึงเกาะนี้แล้ว กระโดดที่ห่วงยาง โอเค เป็นน้ำใสมากเลยอ่ะ มีปะการังด้วย นี่ ปะการัง โอ้โอ้กระตุกกระตุก นี่ ต้องไปเริ่มใหม่ นี่เพื่อนมาแล้ว ปุ่มกด ปุ่มกระโดดกระตุก เข้าปากปลาหมึก นี่เพื่อนก็มาด้วย ต้องไปทางนี้ ห้ามโดนสีม่วง นี่ห้ามโดน ไปเหยียบลูกเป็ด ลูกเป็ด ลูกไก่ ตกน้ำเขียว ก็ทางนี้หรือเปล่าอ่ะ กระตก ลูกเป็ด กระโดดไม่ค่อยถึง มันก็เลยตายมัน นี่รอบนี้จะ มันอยู่ไม่ไกล แต่ว่า มันชอบตายอ่ะ ยืนบนหัวลูกเป็ดเลย เพื่อน มาได้ยัง มา มีสปีดลานี่ อันนี้ให้ อันนี้ให้ เป็นช็อกโกแลต เป็นช็อกโกแลตเคลือบ สี เอาโดนช็อกโกแลต โดนหินเหรอ เหมือนเป็นช็อกโกแลตอะ เอา โดนอีหยังเร็ว มันดูให้แหละไอ้นี่ แต่ว่าต้องระวัง ไปเร็วอ่ะ ไอ้ กระโดด โดด โดด ไม่รู้ค้างหรือเปล่า โดด โดด เอา มันเต็มเลยตรงนี้ ข้างหน้ามีเต็มเลยอ่ะ เหมือนหิน เป็นหิน ดูซิว่าใครผ่านไหม ทั้งสามอันนี้ โอเค ได้แล้ว แล้วก็วับมาอยู่ที่ ทะเลอันกว้างใหญ่ นี่เรา ก็จะผ่านมาได้แล้วนี่ สุดท้ายเราก็ขึ้นเกาะ กระโดดห่วงยาง เพื่อนยังไม่มาเลยอ่ะ ทั้งสองคน นี่ โอเค ขึ้นฝั่งแล้ว แล้วก็ ระวังน้ำยาด้วย ต้องรีบไป เอาเพื่อนตุย เพื่อนตุยเลยจ้า มันก็ต้องรอไป เป็นน้ำท่อน้ำรั่วนี่หว่า เอาตาย เป็นท่อน้ำรั่ว ห้ามโดนเหรอ ห้ามโดน อ๋อ นี่มีเป็นไอ้น้ำอ่ะ ห้ามโดน ไปโดด กระโดดทางนี้ดีกว่า เอาตายเหมือนกัน อะไร ห้ามโดนท่อ อ่ะ ห้ามโดนท่อ โอเคผ่าน เขาบอกว่า เปิดประตู ประตูอยู่ อ๋อ ให้เลือกประตู ให้เลือกประตูไหน เรามาถูกแล้วนี่หว่า ถ้าเราออกได้ไหมอะ ถ้าเราออกไหม ออกไม่ได้นะ เราเข้ามาแล้วออกไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่ใน เหมือนเป็นโรงงานน่ะ อะไรที่น้ำท่วมมันไง น้ำท่วม กอง โรงเก็บน้ำอ่ะ นี่ กระโดดไป นี่เขาบอกว่า ให้ไปทางนี้ไหม เอาตาย เราสีน้ำให้กดตุ่ม กดตุ่มนี่ประตู อ๋อ ให้กลับมาทางนี้ โอเค เข้าประตูนี้ไหม วับไปอยู่ในเรา เราวับมาอยู่ที่ทะเลไปทางไหนอ่ะ เพื่อนก็อยู่นิ่ง อันนี้ไปไม่ได้แหละ ดูแบบไปทางนี้แหละ นี่ โอ้ ตาย ตายอีกแล้วโธ่ ขยับปีนิดหนึ่งได้แล้ว โอเค โอเคผ่านไหมผ่าน เป็นลูกเป็ดอ่ะไม่สามารถถูกได้ นี่ ขึ้นบันไดไปเลย นี่ อันนี้เราก็กระโดดมา กระโดดไปเลยลงไป เหมือนเรามา เส้นทางเดินเส้นทางเดิมอะแต่ว่ามันคนละ ที่กัน มันคนละที่กัน อันนี้อะไรอะ อะไรอะ วิ่งความเร็วอะสปีดอะ ถ้าไม่สปีดได้ไหมไม่สปีดอะ เป็นสปีดนะเพราะ โอ้ตกน้ำ เพื่อนมาแล้ว ใกล้ๆหน่อยมันตายเดี๋ยว โอเค เหลือนิดนิดนิดแล้วถึงฝั่งแล้ว โอเคผ่าน แล้วขึ้นไปข้างบน ข้างบนสุดนู้ เพื่อนตก นี่ แล้วก็ ไต่เชือกนี้ไป ไปเลยไต่ไต่ ห้ามตกนะเฮ้ยสวยมากเลย ท้องฟ้ากับทะเลเนี่ย มันเหมาะมากเลยอ่ะ นี่ ทะเลสวยมากเลยอ่ะ ทะเลบ้านเราเนี่ย ไม่ค่อยสวย เนี่ยเอา ก็ไต่เชือกระวังตกนะเนาะ เพื่อนเดินน้อย <laughs> เพื่อนเดินมาแล้วเราก็รีบเดิน เพื่อนมาอีกโอเคเดี๋ยว ไม่รอเลย ไปทางนี้ก็ ไปยังไงอ๋อนี่คือไง มีสะพาน ตาย โอเค ถ้ากระโดดอย่างนี้ไหม กระโดดได้นี่ว่า นี่ต้องรอควันหมด ต้องรอควันก่อน ต้องรอควันให้หมดก่อน โอเคผ่าน วับประตู เรามาอยู่หากุญแจอีก ไปหากุญแจ มีกุญแจอยู่นี้ เห็นเพื่อนเอากุญแจอยู่นี้ อ๋อ ยังไม่ได้อีกเลยกุญแจ โอ้ สงสัยมันบั๊ก มันไม่ได้อ่ะ ค้นหากุญแจ กุญแจอยู่ตรงนี้มันบั๊กอ่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ บาย พอแค่นี้เถอะ มันบั๊กแล้วกุญแจ มันใช้ไม่ได้แล้ว โอเค จบ